เรื่องเล่า มีอยู่ว่า สวัสดีครับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เรื่องเล่ามีอยู่ว่า รายการใหม่ครับของ RMUTP Live ของเรากับผมบ่อนณัฐวุฒิเศรษฐ์คำปังนะครับ เรื่องเล่ามีอยู่ว่านั้นเป็นเรื่องราวของตำนานครับความเชื่อสิ่งลี้ลับนะครับ สิ่งที่มองไม่เห็น ซึ่งทางรายการของเราครับก็อยากจะแนะนำให้คุณผู้ฟังทุกท่านครับ ใช้วิจารณญาณนะครับ ในการเสพสื่อของเราด้วย เชื่อในสิ่งไหนหรือว่าไม่เชื่อในสิ่งไหนอันนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจของคุณผู้ฟังนะครับ แนะนำว่าให้รับฟังเพื่อความบันเทิงก็จะดีกว่านะครับ เอาละครับ ใน EP นี้นะครับผมก็อยากจะนำเสนอเรื่องราวของตำนานผีไทยนะครับที่ทุกท่านรู้จักกันเป็นอย่างดีเรียกได้ว่าพูดขึ้นมารู้จักทุกคนเลย วันนี้นำผีกระสือครับมาฝากทุกท่านกัน ก็ถ้านับติดท็อป 10 นะฮะว่า ไปถามคนว่ารู้จักผีอะไรบ้างนะผมว่าผีกระสือต้องติดท็อป 10 อย่างแน่นอนนะฮะต้องติดหนึ่งในนั้นดังมากครับ ผีกระสือนั้นอยู่คู่กับคนไทยมาตั้งแต่ในอดีตแล้ว ก็เรื่องราวของ การถอดหัวมีแต่หัวกับไส้นะครับลอยไปลอยมานะครับกลิ่นของโสมมของสกปรก วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าตำนานของผีกระสือ มีที่ไปที่มาอย่างไรนะครับโดยพจนานุกรมนะครับ ได้อธิบายความหมายของผีกระสือไว้ด้วยนะครับ ผีกระสือนั้น คือผีชนิดหนึ่งครับที่สิงร่างเฉพาะผู้หญิงเท่านั้นนะครับ คือถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยจะเรียกกระสือ แต่ถ้าสิงร่างผู้ชายเนี่ยจะเรียกกระหังนะฮะก็แยกกันชัดเจนเลย สำหรับผีกระสือครับนอกจากในพจนานุกรมของไทยแล้วเนี่ยนะฮะ ในทางวิทยาศาสตร์ครับมีการอธิบายไปด้วยนะฮะว่ากระสือเนี่ยคืออะไร คือนอกจากหัวกับไส้แล้วเนี่ยนะฮะสิ่งหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของกระสือมากๆเลยเนี่ยก็คือแสงไฟ แสงไฟวับวับวับแวบวับวับนะถ้าใครได้ ชมละครหรือว่าเรื่องเล่าต่างๆนะฮะ ตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วเนาะเราก็จะเห็นว่ากระสือเนี่ยจะมากับแสงไฟวาบวาบ ทางวิทยาศาสตร์ครับได้อธิบายไว้ว่ามันคือก๊าซมีเทนนะฮะที่เกิดจากการสะสมของ ซากสัตว์ซากพืชนะที่เน่าเปื่อยผุพังนะฮะมันรวมกันเป็นแก๊สเป็นสารอินทรีย์ที่มันติดไฟได้นะอันนี้ก็คือเป็นการอธิบายทางวิทยาศาสตร์นะซึ่งทางวิทยาศาสตร์กับความเชื่อนั้นมันก็ แทบจะแยกกันโดยสิ้นเชิงอยู่แล้วนะครับ นะต้องบอกว่าผีกระสือนั้นจะมาในทางความเชื่อซะมากกว่านะฮะ คราวนี้ครับมาดูประวัติของผีกระสือกันบ้างนะครับ ก็เขามีความเชื่อกันว่ากระสือเนี่ยนะจริงๆแล้วคือภูตชนิดหนึ่ง นะแล้วภูตเนี่ยคืออะไรนะภูตเนี่ยก็คล้ายๆกับผีแหละครับนะแต่ว่าภูตนั้น เขาว่ากันว่ามีฤทธิ์มากกว่านะฮะแปลงกายเป็นสัตว์ได้นะฮะภูตเนี่ยนะอย่างเช่นเสือสมิงเนี่ยก็ ถูกจัดว่าเป็นภูตชนิดหนึ่งนะเพราะว่า แปลงกายเป็นเสือได้นะหมาดำนะถ้าใครได้ฟังเรื่องผีๆนะอาจจะเคยได้ยิน เกี่ยวกับเรื่องผีหมาดำอันนั้นน่ะก็คือภูตชนิดหนึ่งนั่นเองนะครับ บางตนนั้นก็สามารถแปลงกายได้เป็นสัตว์หลายชนิดนะฮะ บางตนก็อาจจะแปลงได้แค่ชนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้ก็คือความหมายของภูต ภูตเนี่ยนะฮะ ใช้วิธีการ สิงร่างคนเหมือนกันนะครับแต่ว่าการจะมาเกิดเป็นภูตได้เนี่ยนะฮะก็ต้องมีวิบากกรรมครับจริงๆแล้วมันเป็นกรรมนะเป็นเวรเป็นกรรมนะคุณผู้ฟัง คือตอนเป็นมนุษย์เนี่ยเขา หาเงินด้วยความมิชอบอะนะฮะทำในสิ่งที่ผิดศีลธรรมบ้างนะฮะไปหลอกลวงต้มตุ๋นผู้อื่นบ้างนะครับนี่อย่างแก๊งคอลเซ็นเตอร์แก๊งมิจฉาชีพเนี่ยนะฮะก็ระวังนะฮะ ตายไปก็ไปเกิดเป็นภูตเป็นผีเป็นเปรตด้วยวิบากกรรมไปเอาของปลอมมาหลอกขายคนต้มตุ๋นคนเนี่ยนะฮะตายไปก็จะไปเกิดเป็นเปรตก่อนตอนเกิดเป็นเปรตเนี่ยก็ทุกข์ทรมานมากๆนะฮะวิบากกรรมตอนเป็นมนุษย์เนี่ยทำให้เปรตตนนี้เนี่ยต้องกินแต่ของเน่าของเสีย ผลสภาพจากเปรตแล้วเนี่ยฮะถ้าเกิดว่ากรรมยังไม่หมดนะฮะ วิบากกรรมยังไม่หมดก็ต้องมาเกิดเป็นภูตต่อนะเป็นภูตก็กรณีเดียวกันเลยฮะ ต้องไปกินแต่ของเน่าของเสียนะแล้วก็ต้องไปสิงร่างสิงสู่มนุษย์ที่มีวิบากกรรมคล้ายๆกันนะฮะไม่ใช่ว่าจะไปสิงใครก็ได้นะ ต้องเป็นคนที่มีวิบากกรรมคล้ายๆกันเคยประพฤติในสิ่งที่ไม่ดีเหมือนกันนะอย่างเช่นไปต้มตุ๋นคนอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ภูตเหล่านี้เมื่อเวลาเขาสิงแล้วเนี่ยนะฮะลักษณะของเขาจะคือกระสือเลยแหละนะเหมือนปอบเหมือนกระสือฮะ เขาจะไปหากินแต่ของเน่าของเสียนะจะสิงคนนะฮะแต่ว่า เวลามีคนเห็นเนี่ย เราจะไม่เห็นเป็นตัวร่างภูตนะเราจะเห็นเป็นดวงไฟเฉยๆนะฮะ อันนี้พูดถึงภูตแล้วเนี่ยผมว่าหลายท่านอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยสักเท่าไหร่นะฮะแต่ดูพฤติกรรมพฤติการแล้วคล้ายๆกับกระสือไหมนะกระสือก็เหมือนกันนะฮะ กระสือเนี่ยนะก็กินแต่ของสกปรกของคาวของเน่านะฮะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของกระสือนะฮะโบราณเนี่ยก็ว่ากันว่าห้ามตากผ้าตอนกลางคืนเดี๋ยวกระสือมันจะมาเช็ดปาก บางประวัตินะฮะมีการกล่าวกันว่าผีกระสือเนี่ยนะฮะจะไปสิงผู้หญิงนะฮะ ที่มีวิบากกรรมเหมือนกันนะฮะคล้ายๆกับภูตเลยเห็นไหมคล้ายๆกันนะฮะผู้หญิงคนไหนก็ตามเนี่ยที่โดน กระสือสิงสู่ร่างแล้วเนี่ยนะฮะ ตอนกลางวันครับจะเหมือนผู้หญิงปกติทั่วไปเลยนะฮะเราแยกไม่ออกหรอกนะฮะแต่ว่าเขาจะมีลักษณะที่แปลกไปก็คือก็จะเหมือนคนป่วยฮะ จะเจ็บเจ็บออดออดแอดแอดไม่ค่อยจะมีแรงนะฮะแต่ว่าตกกลางคืนเมื่อไหร่แล้วเนี่ยผีกระสือที่สิงอยู่ในร่างเนี่ยนะฮะก็จะถอดหัวถอดไส้ นะอันนี้เป็นตำนานนะฮะ ลักษณะพิเศษของกระสือครับในที่ผมบอกไปก็คือมีดวงไฟวูบวาบอยู่ที่หัวใจนะครับเชื่อกันว่านั่นคือวิญญาณที่สิงสู่ในตัวของสาวผู้เคราะห์ร้ายนั่นเอง ผีกระสือครับมีความรอบคอบพอดูเหมือนกันนะฮะเมื่อออกจากร่างไปหากินเนี่ยนะ จะมีการคาบผ้าห่มมาคลุมร่าง ไร้หัวไว้ด้วยนะฮะร่างก็จะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้พูดตรงๆนะฮะ คือจะกลายเป็นศพอยู่ขณะหนึ่ง นะก็คือก่อนจะออกไปเอาร่างเอาผ้ามาคลุมร่างอันนี้เป็นความเชื่อเหมือนกัน แต่ว่ากระสือเนี่ยนะฮะ เขาจะกลัวคนนะเขาจะไม่ค่อยให้คนเห็นเท่าไหร่นะครับจะคอยหลบๆแอบๆซ่อนๆนะครับก็จะตกกลางคืนไปหาของกินนะไปหาของคาวของสกปรกกิน ผู้เฒ่าผู้แก่ครับ เล่าเรื่องราวของผีกระสือไว้ว่ามีมาแต่โบราณแล้วนะครับ อีกหนึ่งอย่างที่กระสือชอบมากคือรกเด็ก นะฮะอันนี้คือชอบที่สุดเลยรกเด็กนะเพราะฉะนั้นบ้านไหนที่มีหญิงท้องแก่เนี่ยนะฮะโบราณเขาก็จะต้องมีวิธีการไล่กระสือนะเพื่อป้องกันไม่ให้กระสือมาใกล้บ้านนะมีการผูกลวดหนงลวดหนามตามความเชื่อนะฮะ กระสือมีแต่ไส้ไงนะเดี๋ยวไส้ก็ไปติดลวดหนามอะไรเงี้ยนะฮะบางทีก็มีการปลูกดอกไม้อะไรที่มีลวดหนามไว้ในบ้านอย่างเช่นดอกกุหลาบอะไรเงี้ยนะฮะปลูกกระบองเพชรอะไรเงี้ยนะที่มันมีหนามมีอะไรไว้นะครับ เรื่องราวของการสืบสายพันธุ์นี่ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับการสืบทอดทายาท โดยการให้ผู้ที่ตนเองต้องการจะให้เป็นทายาทเนี่ย กินน้ำลายของตนเอง และบุคคลนั้นก็จะกลายเป็นกระสือไปทีละเล็กทีละน้อยนั่นเองนะครับ จริงๆแล้วเรื่องราวของกระสือเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่เฉพาะบ้านเราเท่านั้นนะฮะในต่างแดนแถบมาเลเซียเนี่ยก็มีลักษณะ คล้ายๆกับผีกระสือบ้านเรานะฮะ แต่ว่าที่มาเลเซียครับเขาเรียกกระสือว่าฮันตูปินังกาลัน มีเรื่องเล่าด้วยนะฮะ ครอบครัวหนึ่งครับประกอบไปด้วยพ่อแม่ลูก วันหนึ่งครับในตอนกลางคืนครับผู้เป็นพ่อเนี่ยออกไปธุระข้างนอกบ้าน ผู้เป็นแม่ก็ปิดประตูอยู่ในห้องนะครับ แล้วนางก็หยิบเอาขวดน้ำมนต์มาทารอบคอ สักพักหัวกับตัวของนางก็แยกออกจากกันโดยมีตับไตไส้พุงห้อยติดออกมาด้วย เวลาที่ออกหากินจะเห็นเป็นแสงสีเหลืองนะครับ มีเสียงดังชู่ชู่อยู่ตลอดเวลาด้วยนะครับ เพื่อที่จะขับไล่สัตว์เล็กสัตว์น้อยที่จะเข้ามายุ่งกับพวงไส้ของนาง ผู้เป็นลูกได้แอบเห็นดังนั้นครับจึงลองเอาน้ำมนต์ของแม่มาลองทาดูบ้าง ขณะที่หัวกำลังจะแยกออกจากตัวครับเด็กน้อยเกิดกลัวจนร้องโวยวายออกมาว่าช่วยด้วยหัวของฉันกำลังจะหลุดออกจากตัวแล้ว จนชาวบ้านละแวกนั้นได้ยินกันทั่ว แต่ว่าไม่มีใครครับกล้าเข้ามาเหยียบหน้าบ้านหรือว่ามาให้ความช่วยเหลือครับ จนกระทั่งหัวของผู้เป็นแม่ลอยกลับมาเสียงร้องโวยวายก็เงียบลง จากวันนั้นครับครอบครัวนี้ก็ย้ายหนีไปแล้วก็ไม่มีใครได้พบเจออีกเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆครับของผีกระสือตำนานผีกระสือครับที่เรานำมาฝากทุกท่านกันนะครับใน episode หน้าครับจะเป็นเรื่องราวของผีอะไรหรือว่าเป็นตำนานหลอนอะไรความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับยังไงก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับผ่าน RMUTP Live ครับแล้วก็ฝากช่อง YouTube ของเราครับ ไป Subscribe ไปกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับ RMUTP Live นั่นเองครับ วันนี้ผมณัฐวุฒิ เศรษฐ์กำปางและเรื่องเล่ามีอยู่ว่าต้องลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ episode หน้านะครับสวัสดีครับ เรื่องเล่า มีอยู่ว่า